สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง I kon E-Saan ช่อง I kon E-Saan I kon E-Saan channel นะครับ ช่วงนี้ก็ เห็นเขามีหนังสัปเหร่อนะครับ สัปเหร่อก็คือคน คนจัดการงานจัดการเผาผีนะครับ สัปเหร่อจะเข้ามา มาจัดการตอนที่ ตอนที่ศพไปถึงเมรุนะครับ ก่อนก่อนหน้านี้ก็น่าจะไม่มาเกี่ยวข้อง ศพไปถึงเมรุจนทำพิธีเขาเรียกว่าไปเกิดใหม่เนาะเก็บกระดูกเก็บอัฐินะแถวบ้านผม ผม เกิดมาก็ สัปเหร่อเนี่ยก็จะเป็น พวก ญาติญาตินะครับ จะเป็นพวก มีคาถาอาคม แต่ผมก็เคยคุยครับกับคนที่ ทำหน้าที่สัปเหร่อนะ ผมก็เห็น แก ยืนประนมมือแล้วก็บริกรรม เขาเรียกว่าคาถาไหม หลังจากเสร็จงานผมก็ไปถามแก ว่านะอ้าวมีคาถาไหมก็บอกไม่มีก็เนี่ยสวด นะโมตัสสะพุทธังสังฆัง ธัมมังพุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละก็บอกเอ้าเออครับมันนะ แต่ว่าไอ้เรื่องสะกดวิญญาณเรื่องอะไรนี่ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าผมไปถามมาแค่นี้นะผมก็เคยมีความคิดคุยเล่นๆว่า มาเรียนวิชาสัปเหร่อได้ไหมก็บอกเออมาเลยเดี๋ยวจะสอนให้แต่ตอนนี้ไปทำงานอย่างอื่นก่อนไหม เขาก็ชวนผมไปเป็นไปสมัครเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ผมก็เออยังไม่มีเวลาไม่ไม่อยากจะทำนะครับ ก็ จะว่าสัปเหร่อเป็นอาชีพไหมถ้าเป็นทางในกรุงเทพหรือภาคกลางน่าจะเป็นนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นทางอีสานบ้านผมสมัยก่อนมันไม่มีนะครับไม่มีอาชีพสัปเหร่อ ก็แล้วแต่ว่า ตอนนั้นถึงตอนงานศพนะ ใครจะใจกล้าหรือหรือใครจะอยากเราจะไปบอกใครเราเลือกสัปเหร่อได้นะครับมันไม่ใช่มีสัปเหร่อ ประจำเหมือนอย่างเงี้ยอย่างที่บ้านผมก็มี ตอนนี้ก็มีสัปเหร่อคนหนึ่งก็เป็นญาติญาติกัน แกก็ เหมือนยังไงอะ พอพอรู้พิธีกรรมนะครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับรู้พิธีกรรมรู้การ การ มัดดอกบัวมัดด้ายสายสิญจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มี ล่าสุดที่ผมไปงานศพนะพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันอันนี้ก็เล่าเป็นเกร็ดนะไม่รู้ภาคอื่นเขาทำไหมนะฮะไม่รู้ภาคอื่นหรือจังหวัดอื่นพื้นที่อื่นทำไหม ถ้า คนที่เสียชีวิตหรือคนที่จากไปเนี่ยเป็นสาวโสดนะครับ เขาก็จะ ทำไอเนี่ยเผาไปให้ด้วยนะครับทำประหลัดขิกประหลัดขิกก็เหมือนว่าให้เหมือนได้แต่งงานนั่นนะครับการเป็นการเป็นคนโสด เสียชีวิต สาวพูดถึงเฉพาะผู้หญิงนะเป็นคนโสดเสียชีวิตเขาก็จะทำอันนี้ให้แต่ผู้ชายรู้สึกจะไม่มีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะหาโอกาสไปดูสักหน่อยนะครับหนังเรื่องสัปเหร่อเห็นเขาว่ามาแรงกันจังนะก็ขอให้ได้รายได้สัก ถึงพันล้านแล้วกันน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกนะ สำหรับท่านใดที่ อาจจะไม่เข้าใจภาษา E-Saan ก็อาจจะเหมือนอ่านซับไตเติลเหมือนเราเคยดูหนังฝรั่งที่เป็นซับไทยเนาะมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ภาษา E-Saan บางคำผมก็ ลืมๆไปแล้วนะเพราะใช้แต่ภาษากลางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสั้นๆเพียงนี้เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะครับสวัสดีครับ